กราบสบายดีเนาะ กำลังไลฟ์สด อยู่ห้อง แม็กนิรนาม มากราบทุกสบายดีพี่น้องวันนี้ก็บ่แม็กสั่ง ฟู้ดแพนด้ามากินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห้อง อันนี้ก็ อยู่ห้องมากับสาวพร สาวพร บอกโสดอีกแล้วผิดกันน้อยหนึ่งพี่น้อง ผิดกันน้อยเดียวหนึ่งนะผิด ผิดเรื่อง เรื่องหยังกันเนาะบ่แม็กกะพา เพิ่นชวนมาสวรรค์เนาะบ่แม็กกะเพิ่นออกไปนอกแล้วพี่น้องบ่แม็กกะสั่งสั่งฟู้ดแพนด้ามากินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นออกไปนอกบ่แม็กก็สั่งฟู้ดแพนด้ามองพังแมวอะ มองพัง เราจันบาทแน่ สั่งฟู้ดแพนด้ามาสามสิบสองพันพี่น้องนี่อันนี้ก็ เป็นข้าวข้าว ข้าวกะเพราหมูพี่น้อง อันนี้ก็คือ ข้าว เออ
มาไว้นี่เอาไว้นี่
แล้วเลย นัดไหมเลย
ฮะ
เจ้าก็มาไวเลย เคยสั่งอาหารมากินเลยนะ
อืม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  อ่ามาไว้
พอเพิ่นสั่งมาไง เหลือเฟือเลยพอ
เฮ้ยข่อยสิไลฟ์สดจะบัดนี้
ไล่เลย
ว่าไลฟ์สดให้
ไล่สดทางใด
เอาไลฟ์สดทั้งเพจนั่นแหละไลฟ์สดให้เฮ็ดเวียกให้เขา
อ๋อ ว่าระวัง กล้องไฟล้ม บางนี้เมียซื้อมาฝาก เป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วงเลย แต่สำได้เพิ่นเป็นห่วง
ขึ้นไลฟ์สดแล้วนะพี่จะ ขึ้นไลฟ์สดแล้วนะ
เนี่ยเพิ่นซื้อมาฝากแค่นี้มีถ้วยนะมึง มีถ้วยนะ เฮ้ยมีถ้วยแล้วดีใจดิ เพิ่นซื้อมามีถ้วยนำพี่น้อง แกะเอาถ้วยก่อน เพิ่นสั่งมามีถ้วยนำพี่น้องบ่แม่นก็สิเอาถ้วยก่อน
เฮ้ย
หืม
ข่อยสิเฮ็ดแนวใดมา ใส่ลิงก์มันบ่เป็น
เอามาค่อยใส่ให้ ถุงเอาไว้ก่อน
พี่พรครับจะส่งลิงก์ให้นะครับลิงก์นี้นะครับพี่
เอาเพิ่นสั่งมาสุด งามไปเลย เพิ่นสั่งมา
รูปสีเหลืองเอาไว้
เราเคยจะสั่งไม้ภายในเหรอนี่
ซื้อมาไว้กิน มันบ่ได้มี
ฟ้าขักเลย
บ่ได้มีเงินซื้อได้บ่ได้มีเงินสั่งฟู้ดแพนด้าเลยเด้อ เจ้าเงินนี่เสียสั่ง
เงินในกระเป๋าเจ้า
ห่าน
อย่าให้เขาได้จะบอกให้สั่งรถว่ะ
เธอได้สะ
สามสิบสองพัน ไล่รถเลยเขาถ่าย YouTube อยู่ อืม มือว่าก่อน
เฮ้ยคือบ่เห็น
เห็นยัง
เพจข่อยอะไรอันนั้นข่อย
อันใดข่อยอันใดเจ้า นะ เบิร์ยัง บอย บ มีถ้วยกินยาก ไล่เราเลยไปถ่าย YouTube นี่บ่เป็นหยังดอก เป็นสิไล่แหละใช่คอยมอดคลิปบ่ ฮะ
สิไหลเลย
พี่พรอีกสักสองนาทีสามนาทีได้ไหมพี่อีกสักห้านาทีได้ไหมพอดีว่าน้องขี่รถ
ให้เขามอด
โอเคโอเค อืมมีเงินกินข้าวแล้วเบิดไปกดเงินสักเลย
อืม อืม อ่าฮ้อนอีก ฮ้อนอีก เลยกระเปียกไปสั่งมาให้เจ้า
ป้าไม่หาแหละ
กินข้าวกะเพราหมูเผ็ดอีหลี
เขาไปกินข้าวมันออกไปไอ้ดอกสิ เขาบ่อยากอดเอา
อืม บอก
อดเอาของไม่กิน
เป็นอย่างจะให้เขาบอก
บ่ ค่อยแค่บ่แค่คน
ฮะ
บ่ ค่อยแค่บ่อยาก
อยากกินข้าว
เขาแค่บ่กินข้าว เขาบ่ได้หายเจ้าแต่แค่บ่บ่กินข้าว
อืม กินข้าวพี่น้อง
ไปซื้อมาให้แล้วกินแล้วแล้วกินกะ ข้อยขอบ่กิน ข้อยกินแต่น้ำส้มมาแล้ว
บอก แซ่บ อันนี้กินก็เปียก นี่เนี่ยซื้อมาฝากพี่น้อง เป็นแพงเป็นบอก อ้าวสมแห้งเอง
มันไม่ใช่อย่างที่พี่เข้าใจนะพี่ จะมาแตะต้องตัวพี่นะน่าสมเพชขยะแขยง
ของกัน
แซ่บเลยพี่น้อง
เจอตัวสักทีอ่ะเราตามหาตั้งนานนี่แอร์ไม่สบายเหรอไม่เห็นบอกเราเลยเราพาไปโรงพยาบาลแล้วเราอ่ะ ก็น้องก็เป็นแค่เพื่อนเราไง เพื่อนเหรอ เพื่อนแบบไหนอ่ะ ก็เพื่อนเคน เราความรัก
ครับ
พอแอร์ทำดีด้วย เราก็เลยคิดไปไกล
อืม
แค่นี้อยู่ข้างๆพี่ก็ไม่มีเวลาสนใจใครแล้ว อย่าสนใจเลยนะ
อืม อ้าวฮ้อนน้ำซุป น้ำซุปมันฮ้อนเทลงเลย
เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่อย่างที่พี่เข้าใจนะพี่ เดี๋ยว
แช่เป็นข้าวต้มเลยเนาะ
จะไปไหน
ถอกลงเป็นข้าวต้มเลยพี่น้อง
เพื่อนจะเป็นใคร
เพื่อนหนูเป็น เอ่อ เจอกันเนี่ยเดี๋ยวฉันเขียนมาแป๊บเดียว
กินเป็นข้าวต้มเลยพี่น้อง อ่า
จ้าว่าไง จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ขึ้นเลยจ้าโอเคจ้า
คำใหญ่เลยพี่น้อง
ลิงก์ไหนอ่ะ
อืม
จ้าจ้า
แต่มันขายบอก
โดยคงไม่เป็นหยัง คงไม่เป็นอย่างหรอก
มากินข้าวกินข้าวพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงหน่อยหนึ่งเนาะ อืม เค็มเลยพี่น้องเค็มอ่ะ อ่ะ ไว้ไว้
จ้าจ้า
อ่า อันนี้ น้ำสดมันลงแล้ว
แล้วข้อยไลฟ์สดแล้วข้อยคือสิได้นอนแล้ว ถ้าเปียกก็เอาไว้มื้ออื่นพู้นล่ะ ข้อยบ่ไหวเอง
ไปเลย เปิดไปตัดต่อหรอก ไปเลย กินข้าวก่อนนะ อ่า อ่า
สบายดี สาวพรมาอีกคือเก่าเด้อ มื้อนี้มีหวยลาว หวยฮานอย มาไลฟ์สด บอกหวยคือเก่าเด้อ แต่อย่างที่สาวพรบอกมื้อวานนี้หั้นแหละ
ไล่ ไล่สินะ
มื้อนี้ มาบอก หวยฮานอยแล้วก็หวยลาว ซื้อ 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 สามห้า ซื้อสามสามห้า สามโตกะ สี่ หกโตกะ หกโตกะ เก้าสี่สามห้า หกโตกะเก้าสี่สามห้าเด้อจ้ะ สามสี่สามห้า ผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้หวย
มามากลับทักทายสบายดี ลืมลืม
ฮานอย
สบายดีพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้หวยฮานอยกะ
กินข้าวคือเก่าคอหวย คอหวยลาวแด
เข้ามาเอาลิงก์ข้างล่าง เดี๋ยวสักพัก
เล็กกับปูพี่น้องกับปูปู
อืม อ่า
กับปูเด้อ
ลืมปักหมุด
ให้คอยปักให้เว้ย จะบอกเป็นบอก
อืมว่ะ ปักเป็นในโลก
พาไปเด้อ
อืม อืม
ให้คอยปักให้บอ ฮะ
คงเป็นปักหมุดเลยบ้านี้
อ่าแป๊บหนึ่งปักมือให้ ให้ปลาหายบ่อย เจ้าคาลอกลิงแหละ ฮะ บ่อย เอา ลอกลิงแล้วบ่วาง อันนี้บ่แม่นบ่ แม่นบ่ครับ แม่นบ่วะ
ผู้ใดอยากได้ หวยลาวแล้วก็ หวยลาวหวยฮานอยกะ มาเอาในลิงก์ข้างล่างแล้วจ้ะ
เผ็ด เฮ้ย มอดบ่พัดลม
แอดมิน แจ้ง มาเอาในลิงก์ข้างล่างลิงก์สาวพรเองเด้อจ้ะ
เผ็ดเลย
ลิงก์สาวพร รับรองว่า ปลอดภัย ลิงก์บ้านนี่ปลอดภัยแน่นอน มาเอามาเอาได้เด้อจ้ะ
แซ่บแซ่บ เผ็ดเผ็ด
บางคนก็บางคนก็ถาม ถึงมื้อเว้นนี่เนาะ
เผ็ดแห้ง
ที่สาวพรเว้าไปมื้อเว้นก็แม่นความจริงแม่นแท้ สักวันหนึ่งเนาะ สาวพรก็เว้าแท้นั่นแหละ
ข้อยมัก เมียเจ้า
เข้ามาหลายๆเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมจิ้งลิงก์ข้างล่าง
กินน้ำของเมียก่อน
จิ้งเข้ากลุ่ม อย่าลืมจิ้งลิงก์ข้างล่างเข้ากลุ่มเด้อ
สม
เข้ามาแล้วแล้ว ลิงก์ข้างล่างเข้าไปกลุ่มเข้าไปถ่ายสาวพรเลยเด้อเพราะว่าในแนวทางของสาวพร ในข้างล่าง ลิงก์ข้างล่างนี่ ก็คือ
อ่ะมีคนโทรมาพี่น้องกินนี่เนาะก็เลยตัดไปขอโทษหลายๆด้วยครับ
สี่เก้าเก้าห้า ก็เลขเนาะ หวย แล้วก็ สามห้า สี่สามห้า หลักสี่ก็มีเด้อมื้อนี้สี่ก็มี เข้ามาเอาในแนวทางของสาวพรโลด ต้องแชทมาหาพี่เครื่องเครื่องใหญ่ เครื่องเก่านะ ต้องแชทมาหาพี่เครื่องนี้นะ เครื่องนั้นพี่ใช้ไลฟ์สดอยู่ ต้องแชทมาหาเครื่องนี้นะ
เผ็ดอีหลี อันนี้คือกะปิ อันนี้คือกะเปียก สั่งมาให้เมีย เป็นเมียอยากพี่น้อง แซ่บอีหลีสั่งฟู้ดแพนด้ามาพี่น้อง อันนี้เมียซื้อมาให้ สั่งฟู้ดแพนด้ามา ยังบ่ได้กินพี่น้อง
โอ้ย
แซ่บอีหลี
พี่ไม่ได้เปิดเน็ตเหรอ
ฮ่า เผ็ดอีหลีพี่น้อง ชมอีหลีนี่ยันเจ็บท้อง อย่าลืมเด้อเลยกับปูพี่น้อง อืม อ่าเผ็ดเด้ ฮ่า อันนี้ก็คือน้ำซุปพี่น้อง อันนี้คือน้ำซุป เพิ่นซื้อมาพี่น้อง เมียซื้อมาให้ สบายดีสบายดี อ่านคอมเมนต์
ใครอยากรวย
อ่านคอมเมนต์แหน่
ไปซื้อบ้านสาวพรพารวยนะ
พ่อบ่าว
ไปซื้อเลย
อ่านอ่านอ่านพ่อบ่าวอ่านอยู่
ไปซื้อเลยลิงก์ข้างล่างนี่แหละ บ้านสาวพรพารวย รวยแน่ ไปซื้อนะ
อันนี้เพิ่นซื้อมาเนาะ บ่ทันกินดอกพี่น้อง จักไปสั่ง
หวยลาวบัตรละร้อย สาวพรพารวย บ้านสาวพรพารวยมั่นใจมากที่สุดเลย สบาย สบายดีใน
อันนี้
สามพัน เจ็ดร้อย หกสิบคนเด้อจ้ะ
กา จะได้จบคลิปที่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติดิ่งติดิ่งติดิ่งให้บ่าวแม็กในเด้อครับเด้อ
รับประกันด้วยนะ บ้านนี้เขาจ่ายจริง
อ่า อ่า
เขาจ่ายจริงนะบ้านเนี้ย
เผ็ดพี่น้องเผ็ด
รับประกันเลย
สบายดีพี่น้องจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดให้บ่าวแม็กในเด้อกดไลค์ให้บ่าวแม็กในเด้อก็เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปคลิปต่อๆไปพี่น้องมีโอกาสได้ถ่ายให้เบิ่งตลอดไปพี่น้อง
สาวพรรับประกันเลยบ้านนี้เขาจ่ายจริงสาวพรได้กับเขาแล้ว
ถ่ายบรรยากาศของทั่วไป ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านหรืออยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแม็กก็สิได้ไปธาตุโพน
ได้ข่าวกับเขาแล้ว
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ สิไปถ่ายบรรยากาศคลิปมาให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้องบาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีฮักคือเก่าฮักฮักแฮงแพงหลายพี่น้องฮักคือเก่าบาย